สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราจะมาให้ หุ้นไทยหวยหุ้นไทย นะคะ หุ้นไทยเช้านี้นะคะ หุ้นไทยเช้านะคะ หุ้นไทยเช้า วันนี้วันที่สาม เดือนสิบเอ็ดหกสามนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะหุ้นไทยเช้านะคะ จะให้สิบบนก่อนนะคะ ของเราจะแม่นนะคะสิบบนว่าไงลูก เอาลูกเราสิบบนนะคะ สิบบน หุ้นไทยเช้า ห้าตัวนะคะ สิบบนนะคะ ก็ เด่นนะคะ เด่นเจาะนะคะ อันนี้ค่ะตัวเด่นนะคะตัวนี้ เด่นนะคะหุ้นไทยเช้านะคะ ตัวนี้เด่นนะคะเด่นเจาะนะคะ ตัวนี้เด่นรอง เด่นรองเจาะนะคะ ตัวนี้ กลับหัวมา กลับหัวลงมานะคะ ตัวนี้นะคะเด่นรองนะคะตัวนี้ นะคะกัน กันตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ หวยหุ้นนะคะถ้าเอาเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแล้วก็ให้ไปเลยนะคะ นี่เลย เจ็ดเก้าแปดเก้านะคะ ไม่ใช่เม็ดเดียวนะสองเม็ดละมันเด่นนะนะคะ วันนี้เด่นนะคะใส่รูดก็รูดไปเลยนะคะ นี่สามตัวเนี่ยมันเด่นนะคะ มันเด่นนะ เราก็จะให้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวรองก็ตัวนี้นะคะ ตัวรองนะคะ สายรูดนะคะรูดกันเอานะคะเด่นตัวนี้ตัวนี้นะคะคู่เดียวเม็ดเดียวเจ็ดเก้านะคะตัวนี้ สิบบนนะคะเด่นสายรูด สายลากก็ลากไปเลยค่ะ อยากลากก็ลากไปเลยเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะคะกลับหัวด้วยนะคะ ลากเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหกนะคะตัวนี้ ลากเจ็ด เก้าก็ลากเจ็ดหกนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขอให้เฮงเฮงเช้านี้นะ นะคะ เช้านี้ขอให้เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยนะ เช้าเช้า นะคะ สุดท้ายนี้แล้วขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้การฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนมากดติดตามช่วยเราด้วยนะคะ นะคะ สุดท้ายนี้แล้ว ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ See you next time. Bye bye.